กำลังมานะครับรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลก ซึ่งรถจะล้อหลีกกับรถด่วนพิเศษที่แปดนะครับเชียงใหม่กรุงเทพ ตอนนี้ด่วนพิเศษที่แปดผ่านสถานีบางมูลนากมาแล้วนะครับ รถล่าช้ามาแปดนาทีนะครับไม่เร็วเลย ฮะ ก็มีพี่เออ ไม่รู้จะเรียกว่าไงนะครับนะ เป็นพี่นักศึกษาแล้วกันรอขึ้น นะครับไม่รู้ไปไหนเนาะ ด่วนพิเศษที่แปดกำลังเร่งเครื่องมานะครับรถผ่านบางมูลนากมาแล้ว รถไม่จอดชุมแสงนะครับขบวนนี้ นู่นนะครับทางนู้นสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลก รถเที่ยวนี้เนี่ย เป็นขบวนรถที่ว่า จอดทุกสถานีนะครับ ตั้งแต่ต้นทางกรุงเทพไปจนถึงสถานีพิษณุโลกซึ่งเป็นสถานีปลายทาง นี่นะครับ รถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลก จะล้อหลีกกับรถด่วนพิเศษที่แปดนะครับเชียงใหม่กรุงเทพ พอด่วนพิเศษที่แปดขอพูดหนึ่งรอบนะครับอีกรอบหนึ่งที่ผมจะพูดที่หลัง หรือผมอาจจะพูดรอบเดียวก็ได้นะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษที่แปดเนี่ยหลังจากที่รถผ่านชุมแสงไปแล้วนะครับ รถจะไปจอดทีนึงที่สถานีรถไฟปากน้ำโพนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขนชุมทางบางซื่อสามเสน ไปที่สุดที่กรุงเทพนะครับขบวนนี้ ส่วนสองหนึ่งหลังจากที่หลีกกระดูกพิเศษที่แปดเสร็จแล้ว รถไปจอดทีนึงที่วังกาบางมุนาหอไกลนนทโคตะพานหินไล่ไปจนถึงสถานีพิษณุโลกนะครับเป็นสถานีปลายทาง รถจอดทุกสถานีนะครับ <coughs> กำลังมานะครับสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษโลก หลายคนชอบเรียกไงพิษโลกพิษโลกอะไรเงี้ย <laughs> บางทีผมก็เรียกไง ความจริงแล้วมันคือพิษณุโลกนะครับ โอ้โห มาอย่างแรงด่วนพิเศษที่แปดมาแล้วนะครับตอนนี้ อ่ะ นู่นนะครับแสงไฟอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มาแล้วนะครับ ด่วนพิเศษที่แปดเนี่ยไม่จอดชุมแสงนะครับก็เหมือนตอนเที่ยงที่ผมถ่ายเนี่ยตอนเป็นขบวนเจ็ดเนี่ยจอดชุมแสงเฉพาะตอนรับห่วงแต่ แต่ในกรณีที่ว่ามีผู้โดยสารขอลงเนี่ยก็จะจอดให้นะครับไม่ผิดอะไร เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมจะลองขอนั่งขบวนเจ็ดนั่งจากชุมแสงอาจจะไปลงเชียเอ้ยขออภัย ขออภัยนะครับขึ้นจากชุมแสงจะไปลงที่เชียงใหม่อ่า รอดูได้เลย รถอยู่ทางไกลทางนู้นน่ะเรายังสามารถข้ามมาได้นะครับ แต่เมื่อรถมาทางนี้แล้วเราไม่สามารถข้ามได้อ่า มันอันตรายนะครับรถจะค่อยๆเข้านะครับเพราะว่าเข้าหลังสอง ด่วนพิเศษที่แปดมาแล้ว อ่า จี อี เอ ทางขบวนนะครับ รถล่าช้าหนึ่งนาทีครับ สองศูนย์หนึ่งนะครับตอนนี้รถล่าช้าหนึ่งนาทีแล้ว มีนกบินผ่านนะครับ อยากนั่งอยู่เหมือนกันนะสองศูนย์หนึ่งอ่ะไม่ได้นั่งนานแล้ว ตอนนั้นที่นั่งไปอ่ะไปหาพ่อนะครับพ่อโดนเครื่องหนุนน้ำปั่นขาฮีน่ากลัวมาก ขึ้นไปแค่ครั้งเดียวนะครับสองศูนย์หนึ่งอยากจะขึ้นอีกไปคนเดียวได้ไหมครับได้ครับผมไปได้แต่ถ้าผมมีแฟนเนี่ยผมไปกับแฟนแต่ตอนนี้ผมโสดไงผมยังไม่มีแฟน <laughs> มาแล้วนะครับสองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิษณุโลกนะครับขบวนนี้ จี อี เอ สี่ห้าห้าเจ็ดทางขบวนนะครับ สุดยอดครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สองศูนย์หนึ่งนะครับกรุงเทพพิษณุโลกโอ้โหเข้ามาอย่างแรง
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุม
โอ้โห เข้ามาอย่างแรงเลยนะครับโอ้โห
ประสงค์ลงสถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
นี่นะครับ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาที่สองขบวนรถขบวนรถ
ก็ขอให้คนที่กำลังไปกับขบวนนี้นะครับ
เทียบขึ้นขบวนที่สอง
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ
ปลายทางสถานีพิษณุโลก มีตั๋วโดยสารในสิ่งของสัมภาระของท่านเพื่อจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
กรุงเทพพิษณุโลกนะครับขบวนนี้ อ่ะ เรามาดูป้ายที่แปลกตาหน่อยอ่ะ
ขบวนรถที่นี้รอในขบวนรถด่วนพิเศษเพื่อว่า
อ่ะ นี่นะครับป้ายแปลกตาจะเป็นอย่างนี้กรุงเทพพิษณุโลก หาชมยากนะครับป้ายแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นป้ายแน่นอนนะครับแนวตั้งไม่ค่อยเจอนะครับนะขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่อยู่ขบวนรถธรรมดาสองศูนย์หนึ่งขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ อ่ะ ขอให้ไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังมานะครับรถด่วนพิเศษที่แปดเชียงใหม่กรุงเทพ พ่วงมาแค่หกคันนะครับสองศูนย์หนึ่ง คนก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับนะ ผมนั่งได้ไหมล่ะได้แต่ต้องดีตั๋วนะครับนะไม่มีตั๋วนะครับเลยนั่งไม่ได้ มีโอกาสจะนั่งอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับผมสัญญาจากใจ สัญญาจากใจเลยจะนั่งขบวนเนี้ย อาจจะนั่งที่ชุมแสงก่อนแล้วก็ไปลงพิษโลกแล้วพอวันรุ่งขึ้นอาจจะนั่งขบวนเนี้ยที่เป็นจากสองศูนย์หนึ่งเป็นสองศูนย์สองเนี่ยก็จะนั่งกลับเข้ากรุงเทพเลยไม่ลงชุมแสงนะครับ มาแล้วนะครับเจ้าแห่งความไวรถด่วนพิเศษที่แปดเชียงใหม่กรุงเทพ รถมาแรงนะครับต้องอยู่ให้ห่างเข้าไว้
อยู่ในชานชาลาที่หนึ่งโปรดระวังขณะนี้มีขบวนรถกำลังวิ่งผ่าน
รถมาแรงนะครับนะ Welcome to Thailand
อยู่ในชานชาลาที่หนึ่งโปรดระวังขณะนี้ขบวนรถกำลังวิ่งผ่านในชานชาลาที่หนึ่ง
นี่นะครับเจ้าแห่งความไวของสายเหนือด่วนพิเศษที่แปดเชียงใหม่กรุงเทพ โอเค รู้นะครับว่ารถล่าช้ามาเท่าไหร่โอเค
ขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนแปดผู้โดยสารทางสถานีพิษณุโลก
รถล่าช้าหกนาทีนะครับด่วนพิเศษที่แปด
เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวัง
มาต่อ ขบวนนี้ล่าช้าห้านาทีนะครับ
นางขอไก่
ต่างกันมาก
คก และตะพานหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับมีฝรั่งขึ้นไปด้วย นะ Welcome to Thailand แปลว่ายินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะครับเอ้ยขออภัยยินดีต้อนรับประเทศไทย <laughs> รถจอดทุกสถานีนะครับ I love you Thailand นะครับ ออกแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับโอเค ออกตัวแรงนะครับช้าห้านาทีนะครับ ก็รอดีกระโดดพิเศษที่แปดนะครับถึงได้ล่าช้าเพิ่มโอเคไปลงคลิปกันเลย